สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MYnameisMINT นะฮะ ก็ห่างหายกันเป็นนานนะครับสำหรับการทำคลิปของผมนะฮะตั้งแต่คลิปสุดท้ายที่ผมได้ลงช่องนะฮะก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเลยนะฮะจนตอนนี้เดือนสิงหาแล้วนะฮะก็ผ่านไป 2 เดือนเลยนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปอะไรลงช่องเลยนะก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับถ้าเกิดมีใครหลายๆคนที่ติดตามช่องผมแล้วรู้สึกสงสัยว่าแบบเอ๊ะผมหายไปไหนผมไม่ทำช่องแล้วเหรอขี้เกียจแล้วเหรออะไรอย่างนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่นะฮะก็คือผมอาจจะติดธุระไปบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็อยู่ในช่วงที่ผมต้องฝึกงานนะเป็นช่วงปี 6 ของคณะเภสัชนั่นเองนะฮะก็ผมก็ต้องไปฝึกงานตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับก็ อาจจะเวลาว่างอาจจะน้อยลงไปนะฮะแต่ว่าสัญญาครับว่าจะไม่ทิ้งช่องนี้ไปไหนแน่นอนนะจะถ้ามีเวลาจะกลับมาทำช่องนี้เรื่อยๆนะครับก่อนจะไปเนื้อหานะก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนก่อนนะครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปของผมนะฮะรวมถึงได้เข้ามา Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับก็ผมก็หวังว่าคลิปต่างๆที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับก็จะมีประโยชน์ต่อทุกๆคนหรือเป็นประโยชน์ต่อน้องๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดมีอะไรอยากจะติชมอะไรหรืออยากจะถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะก็เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นอกจากจะมาบอกทุกๆคนนะครับว่าผมยังไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนนะฮะผมก็อยากจะมาทำคลิปนะครับเพื่อตอบคำถามน้องๆด้วยนะครับก็คลิปนี้ผมก็จะเลือกคำถามที่ผมน่าจะพอตอบได้ก่อนนะครับคือมันจะมีหลายๆคำถามที่มันอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปถ่ายตามสถานที่จริงหรือว่ามันอาจจะเป็นคำถามที่ผมยังไม่พร้อมทำในตอนนี้ผมก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดผมมีโอกาสนะครับผมสัญญาว่าผมจะกลับมาทำในคอนเทนต์นั้นๆแน่นอนนะส่วนคลิปนี้ผมก็ขอทำคอนเทนต์นี้ก่อนนะก็คือเป็นคอนเทนต์เรื่องการสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีคำถามจากน้องคนนึงนะครับก็ได้ถามผมมานะว่าอยากให้พี่ช่วยแชร์ประสบการณ์ของการสอบสัมภาษณ์ของคณะเภสัชหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะครับก็ไอเรื่องคลิปสอบสัมภาษณ์เนี่ยเอาจริงๆพี่ว่าก็ค่อนข้างมีเยอะใน YouTube เลยนะฮะเท่าที่พี่ได้ไปลองดูมานะคลิปที่พี่อาจจะทำลงไปก็อาจจะไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์ต่อน้องได้มากน้อยเท่าไหร่นะแต่ก็จะลองแชร์ประสบการณ์มุมมองของตัวพี่เองละกันนะคะว่าสำหรับตัวพี่มองการสอบสัมภาษณ์เป็นยังไงแล้วพี่รู้สึกยังไงนะซึ่ง สำหรับช่วงสอบสัมภาษณ์นะของตัวพี่เองนะในช่วงตั้งแต่ปีหนึ่งนู่นนะก็ต้องยอมรับเลยนะว่าก็น่าจะเป็นเหมือนน้องๆหลายๆคนนะที่พี่ก็รู้สึกกดดันตื่นเต้นไม่แพ้กันนะฮะเพราะว่ามันเป็นความใหม่ของเราเนอะที่เราก็ยังไม่เคยไปคณะนี้เลยเพื่อนๆเราก็ยังไม่เคยรู้จักเลยว่าจะเป็นใครนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้อีกว่าคนที่จะมาสัมภาษณ์เราอาจารย์เขาจะเป็นยังไงเขาจะดุไหม เขาจะถามคำถามโหดหรือเปล่าแล้วเราจะตอบได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับพี่แบบ กังวลทุกสิ่งทุกอย่างมากเลยตอนนั้นนะครับ แต่ก็พอหลังจากที่พี่ได้เข้าไปสัมภาษณ์พี่กลับรู้สึกดีนะรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าตอนก่อนสัมภาษณ์อีกเพราะว่าความรู้สึกตอนที่พี่ได้เข้าไปสัมภาษณ์มันเหมือนเป็นความรู้สึกเหมือนเราได้แนะนำตัวเองให้อาจารย์เขารู้จักครับว่าแบบเราเป็นใครเรานิสัยยังไงทำไมเราถึงอยากเรียนเราอยากเข้าคณะนี้อย่างเงี้ยครับมันเหมือนเป็นการพูดคุย เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้สึกอะไรกันมากกว่านะเพื่อแนะนำตัวเองให้อาจารย์รู้จักครับประมาณเนี้ยครับพี่ว่ามันก็ไม่ได้กดดันอย่างที่พี่คิดนะครับ ดังนั้นพี่ก็อยากบอกให้น้องๆสบายใจก่อนว่าแบบ มันไม่ได้กดดันมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะก็น้องๆก็สบายใจกันได้เนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีการสอบสัมภาษณ์บางประเภทอะที่มันอาจจะค่อนข้างกดดันหน่อยอย่างเช่นพวก TCAS มันก็จะมีรอบแรกๆใช่ไหมฮะที่มันจะเป็นใช้รอบสัมภาษณ์เพียวๆครับต้องยื่น portfolio แล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์เพื่อเอามาเป็นคะแนนในการคัดเลือกคนนะครับถ้าอย่างรอบนี้พี่ว่ามันก็อาจจะกดดันมากกว่ารอบหลังๆที่เป็นรอบที่แบบเป็นรอบ admission ใช่ไหมครับแบบว่าคัดเลือกเด็กเข้าไปแล้วแล้วก็รอสัมภาษณ์ทีเดียวไม่มีการคัดออกอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้ารอบนี้ส่วนตัวพี่ก็ไม่เคยสัมภาษณ์รอบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดพี่จะพอแนะนำได้นะครับสำหรับรอบนี้ก็คือ พยายามศึกษาครับว่าแบบรอบนี้มันมีจุดเด่นอะไรตรงไหนอย่างเช่นถ้ารอบนี้มันเป็นการสอบสัมภาษณ์แล้วเป็นภาคที่ต้องเรียนแบบ bilingual อย่างเงี้ยครับก็คือเรียน2ภาษาใช่ไหมฮะดังนั้นเราอาจจะต้องเตรียมการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาที่3เพิ่มเติมเข้าไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงอาจจะต้องเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับคณะนั้นๆไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาอาจจะนำมาใช้เป็นคำถามในการสอบสัมภาษณ์ได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องเตรียมข้อมูลใน portfolio ให้ดีๆนะครับแล้วก็ทำให้มันสวยๆนะครับเพื่อสร้างความประทับใจให้กับอาจารย์นะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรอบแรกๆส่วนรอบหลังๆซึ่งเป็นรอบพวกรอบ admission อย่างเงี้ยพี่คิดว่าความกดดันมันน้อยกว่ารอบแรกนะครับเพราะว่าการสอบสัมภาษณ์รอบหลังๆมันเหมือนมันไม่ใช่เป็นการสอบสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกคนอีกแล้วครับมันเหมือนเป็นการสอบสัมภาษณ์เพื่อเขาดูว่าเด็กคนนี้จะดีพอหรือว่าพอที่จะเรียนในคณะนี้ต่อไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสอบสัมภาษณ์เพื่อดูทัศนคติดูความสนใจของเด็กคนนี้มากกว่านะครับดังนั้นถ้าเกิดน้องที่จะต้องสอบรอบสัมภาษณ์รอบหลังๆก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับว่ามันจะเป็นการสอบสัมภาษณ์ที่ตึงเครียดนะครับมัน ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิดนะครับโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างเนาะของการสอบสัมภาษณ์รอบแรกกับรอบหลังนะครับ ต่อไปพี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ ประเภทของคำถามละกันที่น้องน่าจะได้เจอหลักๆนะครับคำถามที่น้องจะได้เจอหลักๆก็จะมีอยู่2ประเภทเช่นกันนะครับคำถามแรกก็จะเป็นคำถามเพื่อวัดความรู้เราโดยตรงเลยนะฮะวัดความรู้มันไม่ได้เป็นวัดความรู้จ๋าเกี่ยวกับวิชาอะไรนะมันจะเป็นเหมือนวัดความสนใจเราอะว่าแบบอย่างเราเข้าคณะนี้มาเราเข้ามหาวิทยาลัยนี้มาเรารู้จักคณะนี้มหาวิทยาลัยนี้ได้ดีเพียงใดนะฮะรู้จักไหมว่าสีประจำคณะคืออะไรนะฮะรู้จักสาขาที่ตัวเองเรียนไหมเนี่ยว่าเลือกมาแล้วจบไปทำงานอะไรอะไรเงี้ยครับเขาก็จะถามแนวนี้มาครับถ้าเป็นคำถามแบบแรกซึ่งคำถามเนี่ยคือมันดูเหมือนตอนเราต้องตอบเนาะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะพี่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่คือสำหรับความรู้สึกพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าถ้าน้องตอบคำถามนี้ไม่ได้น้องก็บอกอาจารย์เขาไปตรงๆเลยว่าหนูยังไม่ทราบในส่วนนี้อะไรเงี้ยครับคือยอมรับไปเลยว่าเราตอบไม่ได้เนาะพยายามอย่าไปฝืนโกหกแบบ อารมณ์เหมือนแถๆตอบไปครับคือไม่รู้ก็ตอบไม่รู้ไปเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์เขาไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นว่าแบบหนูจะต้องตอบให้ได้นะน้องจะต้องตอบให้ได้นะครับเหมือนเขาก็แค่ถามเพื่อดูความสนใจเราเฉยๆว่าแบบเราสนใจในคณะนี้ในมหาวิทยาลัยนี้มากน้อยเพียงใดแต่ถ้าเกิดเราตอบไม่ได้เราก็ตอบไปตรงๆครับว่าเราตอบไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะหาโอกาสไปศึกษาเพิ่มเติมนะอะไรเงี้ยครับการตอบแบบเนี้ยมันก็จะช่วยแสดงถึงความสนใจในคณะนี้ในมหาวิทยาลัยนี้ได้มากขึ้นนะครับเวลาถ้าจะตอบคำถามประเภทนี้ก็ตอบประมาณนี้ไปเนาะส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นประเภทแบบคำถามวัดทัศนคติเรามันก็จะเป็นพวกคำถามเหมือนอารมณ์วัดใจเราครับว่าแบบเราจะตอบคำถามนี้ยังไงนะครับซึ่งพี่ว่ามันก็แล้วแต่อาจารย์นะว่าอาจารย์เขาจะถามคำถามประเภทนี้ไหมแต่พี่คิดว่าน้องๆน่าจะโดนถามสัก 1-2 คำถามคำถามประเภทเนี้ยพวกที่แบบคำถามที่น้องเจอแล้วแบบโอ๊ย หนูจะต้องตอบยังไงดีเนี่ยอารมณ์อย่างเงี้ยแบบถ้าอย่างในคณะเภสัชอย่างเงี้ยคำถามที่น่าจะเจอบ่อยๆก็แบบว่าที่เข้ามาเรียนเภสัชเนี่ยอยากเรียนเภสัชจริงๆหรอไม่ได้อยากเรียนคณะอื่นมากกว่าใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอยากเรียนแพทย์แล้วสอบแพทย์ไม่ติดจึงต้องมาเรียนเภสัชหรออะไรเงี้ยครับเห็นป่ะครับมันจะเป็นคำถามประเภทที่แบบตอบยากอะถ้ายิ่งเราอะเป็นแบบนั้นจริงๆอะแบบที่อาจารย์เขาพูดจริงๆอะว่าแบบหนูมาเรียนเภสัชก็เพราะหนูสอบหมอไม่ติดอะไรเงี้ยคือมันก็ยิ่งทำให้เราแบบ จะตอบอาจารย์เขายังไงดีว่าให้อาจารย์เขารู้สึกสบายใจทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับแล้วก็มันก็ไม่เป็นการโกหกตัวเองด้วยเห็นไหมฮะสำหรับคำถามประเภทนี้มันค่อนข้างตอบยากใช่ไหมฮะแล้วแบบมันไม่ได้เป็นคำถามที่เป็นคำถามตายตัวครับว่าแบบคำตอบต้องตอบแบบนี้นะแต่ว่าคือมันสามารถตอบได้หลายอย่างมากครับว่าแบบ เราจะตอบตามความจริงของเราหรือเราจะตอบเพื่อให้อาจารย์สบายใจเห็นไหมครับมันก็จะมีทางเลือกหลายๆอย่างให้เราต้องเลือกมันอาจจะทำให้น้องต้องมาคิดใช่ไหมครับว่าแบบ แล้วพี่แล้วหนูจะต้องตอบอาจารย์เข้าไปยังไงดี นะครับสำหรับตัวพี่นะถ้าพี่เป็นน้องนะฮะหรือว่าถ้าสำหรับความเห็นพี่ละกัน พี่ก็จะตอบตามความจริงไปฮะแต่เป็นคำตอบตามความจริงที่เราเกลาคำหรือว่าเราปรับคำพูดให้มันพูดแล้วรู้สึกสบายใจทั้งตัวเราแล้วก็ตัวอาจารย์ครับให้อาจารย์ฟังแล้วก็รู้สึก ไอเด็กคนนี้มันก็พูดจริงของมันนะแต่ว่าไม่ได้ทำให้เขารู้สึกโกรธแต่อย่างใดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็อยากให้น้องยึดแนวการตอบประมาณนั้นก็อย่างเช่น ที่ติดเภสัชมาเนี่ยเพราะว่าสอบหมอไม่ติดใช่ไหมถึงต้องมาเลือกเภสัชเนี่ยถ้าอย่างเป็นพี่นะพี่ก็จะตอบว่าผมก็ยอมรับนะครับอาจารย์ว่าแบบคณะที่เป็นเป้าหมายหลักของผมจริงๆก็คือเป็นคณะแพทย์แต่ผมก็เข้าใจครับว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมครับที่จะได้ในคณะที่เรามุ่งหวังไปทุกๆคณะหรือทุกๆคนเสมอไปครับ มันก็ต้องมีคนที่ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจมีคนที่ทำคะแนนสอบได้ดีกับมีคนที่ทำคะแนนสอบแล้วไม่ได้ตามที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับซึ่งอย่างตัวผมเนี่ยครับก็เป็นประเภทหลังก็คือผมก็ทำคะแนนสอบได้ไม่ถึงเป้าหมายที่ผมได้ตั้งไว้แต่ผมก็มีทางเลือกสำรองหรือมีคณะในลำดับถัดๆมาที่ผมได้เลือกไว้ ซึ่งก็เป็นคณะที่ผมล้วนแล้วแต่เลือกจากความต้องการของผมจริงๆซึ่งเป็นคณะที่มันสามารถทดแทนความต้องการหรือเป้าหมายหลักของการเรียนคณะแพทย์ได้ครับก็อย่างคณะเภสัชเนี่ยเขาก็เป็นคณะหนึ่งนะครับที่ก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผมได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความต้องการของผมนะที่ผมก็ต้องการที่จะดูแลรักษาคนไข้นะครับต้องการอยากจะช่วยทำให้คนไข้มีความสุขนะครับทำให้ทำงานในสายวิชาชีพที่ดูแลคนอื่นได้ครับซึ่งคณะเภสัชก็ตอบโจทย์ตรงนี้เหมือนกันครับถึงแม้ว่าจะมีรูปแบบการทำงานที่ไม่เหมือนหมอนะครับอย่างหมอเขาอาจจะได้วินิจฉัยคนไข้ได้ใกล้ชิดคนไข้ได้แบบลงมือผ่าตัดหรือว่าได้ดูแลผู้ป่วยได้โดยตรงกว่านะครับแต่ว่าวิชาชีพเภสัชนะครับก็แม้อาจจะไม่ได้ดูแลในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโดยตรงนะครับแต่ว่าวิชาชีพเภสัชนะก็จะเกี่ยวข้องกับการดูแลเรื่องการใช้ยานะครับซึ่งก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้สุขภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้นมาได้นะครับดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าคณะเภสัชนะก็จะเป็นอีกคณะหนึ่งที่ผมได้เข้ามาเรียนแล้วผมจะมีความสุขกับมันและมันสามารถตอบสนองความต้องการของผมได้อย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยแหละครับก็ ถ้าพี่จะตอบคำถามพี่ก็จะตอบประมาณนี้เนาะเนี่ยเราก็จะเห็นสังเกตเห็นไหมครับว่าลักษณะการตอบคำถามของผมตะกี้เนี่ยถ้าเกิดอาจารย์เขาได้ฟังครับอาจารย์เขาก็น่าจะรู้สึกว่าแบบ เด็กคนนี้มันไม่ได้โกหกเรานะแล้วก็จะทำให้อาจารย์นะเขารู้สึกมั่นใจเหมือนกันว่าแบบคณะที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็นคณะที่เราก็เลือกมาจากเหตุและผลของเราจริงๆนะไม่ได้เลือกเพราะแบบอยู่ดีๆไม่ได้คณะนี้ก็เลือกไปมั่วๆอย่างนั้นนะซึ่งมันก็สร้างความมั่นใจให้กับอาจารย์นะว่าแบบถ้าเขาเลือกเราเข้าเรียนเขาก็มั่นใจว่าเราก็จะสามารถเรียนคณะนี้ได้อย่างแน่นอนอย่างเงี้ยครับมันเป็นการตอบสัมภาษณ์ที่ตัวเราก็สบายใจที่ได้พูดความรู้สึกของเราจริงๆแล้วก็ทำให้อาจารย์เขาก็สบายใจด้วยที่เขาก็จะได้เลือกเราเข้ามาเรียนในคณะนี้นั่นเองนะครับก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแพทเทิร์นของ การตอบคำถามประเภททัศนคตินะครับที่พี่แนะนำไปก็คือเน้นตอบคำถามจากความรู้สึกเราจริงๆนะครับโดยที่เราก็ยกเหตุผลของเรามาประกอบเพื่อให้อาจารย์เขาได้สบายใจว่าทำไมเราถึงตอบแบบนั้นและเพื่อสร้างความมั่นใจกับอาจารย์นะครับว่า เราเลือกคณะนี้เพราะตัวเราจริงๆนะครับนี่แหละครับก็สิ่งที่พี่ก็อยากจะแนะนำสำหรับการสัมภาษณ์การสอบเข้าไม่ว่าจะคณะอะไรก็ตามนะครับรวมถึงคณะเภสัชด้วยนะครับก็อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยนะไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่อย่างใดนะครับจุดประสงค์หลักๆก็คือเป็นเพียงเหมือนการได้แนะนำตัวเองนะครับให้กับทางอาจารย์หรือทางคณะเขาได้รู้จักเรานะครับเพื่อให้เขาได้ประเมินว่าเราเหมาะสมที่จะเรียนคณะนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับดังนั้นน้องๆก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับว่ามันจะยากแต่อย่างใดนะครับพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะสามารถสัมภาษณ์แล้วก็ผ่านการสัมภาษณ์ไปได้ด้วยดีทุกๆคนแน่นอนนะครับถ้าเกิดน้องๆเข้าใจในจุดๆนี้นะฮะคลิปนี้นะอาจจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากนะแต่ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนะแล้วก็อยากจะมาบอกให้น้องๆนะครับได้รู้สบายใจนะว่าการสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับขอแค่น้องเตรียมตัวมาดีๆนะครับปรับ mindset ของเรานะครับให้มี mindset ที่ว่าเราต้องการที่จะเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยเพื่อสร้างความประทับใจให้กับอาจารย์นะครับแล้วก็สร้างความรู้สึกดีต่อกันระหว่างตัวเรากับอาจารย์นะครับแค่นี้พี่ว่าพวกความตื่นเต้นความกดดันมันจะลดลงไปครับมันจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะตั้งใจทำให้มันเต็มที่แล้วกันเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบคำถามมันจะยากแค่ไหนแต่เราก็จะตั้งใจตอบคำถามให้มันดีที่สุดให้อย่างน้อยให้อาจารย์ที่เขามาสัมภาษณ์เราเนี่ยรู้สึกประทับใจรู้สึกยิ้มได้กับการที่ได้คุยกับเราแล้วกันอย่างเงี้ยครับน้องๆน่าจะรู้สึกสบายใจกว่านะที่จะไปคิดว่าแบบกดดันตัวเองว่าเราจะต้องตอบคำถามให้ได้ดีๆอย่างเงี้ยครับลองคิดแบบพี่เนาะสิ่งที่พี่แนะนำไปตะกี้นะก็น่าจะช่วยให้น้องได้รู้สึกดีขึ้นนะครับรู้สึกสบายใจขึ้นนะครับก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะครับ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆนะครับหรือว่ามีอะไรที่พี่อยากจะมาแชร์มาแบ่งปันให้กับน้องๆหรือว่าใครๆหลายๆคนอีกนะครับก็เดี๋ยวพี่ก็จะทำลงช่องนี้เรื่อยๆนะครับก็ไม่หายไปไหนนะครับ <laughs> แค่พี่อาจจะยุ่งๆนิดนึงแต่ว่าพี่ก็จะสัญญาว่าจะกลับมาทำช่องนี้เรื่อยๆนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย